มาดูอีกหนึ่งโครงการดีๆจากการไฟฟ้านครหลวงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะคะล่าสุดในการไฟฟ้านครหลวงได้เปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่า KEN หรือว่า Key Energy Now by MEA นะคะคุณจาตุรงค์สุริยะสินนะคะรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยได้แถลงข่าวเปิดตัว KEN ค่ะแล้วถามว่า KEN คืออะไร KEN คืองานธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการไฟฟ้านครหลวงคือจะเป็นทีมที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญมีความเป็นมืออาชีพด้านธุรกิจไฟฟ้ารองรับความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าได้ครอบคลุมค่ะเปิดตัวมา 4 บริการธุรกิจนะคะประกอบไปด้วยการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้าบริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าบริการติดตั้งโซลาร์เซลล์และธุรกิจเกี่ยวข้องกับ EV นะคะหรือว่า EV Charger คือมุ่งเน้นบริการที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับทั้งความปลอดภัยความรวดเร็วเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้า
อืม
ทั้งด้านที่อยู่อาศัยอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมสอดรับกับการใช้ชีวิตในเมืองหลวงค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราสามารถเรียกใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงคุณจาตุรงค์เนี่ยอธิบายรายละเอียดวัตถุประสงค์ของโครงการเพิ่มเติมไปฟังรายละเอียดกันค่ะ
อีกธุรกิจบริการหนึ่งก็คือธุรกิจของการติดตั้ง แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาหรือเรียกว่า solar rooftop นะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยลดค่าไฟฟ้าลงนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเนี่ย ก็จะสามารถที่จะเชื่อมชนระบบหรือเรียกว่า on grid นะครับกับ ระบบของการไฟฟ้านครหลวงได้นะครับนั่นก็แปลว่าไม่ว่าจะมีแสงอาทิตย์แล้วใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์หรือแม้แต่พระอาทิตย์ไม่มีแสงมีเมฆมาบังมีฝนตกหรือในช่วงกลางคืนนะครับระบบจะโยกไปหาระบบ grid ของการไฟฟ้านครหลวงเพราะฉะนั้นท่านจะมีไฟตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่รู้เลยว่าแหล่งจ่ายไฟมาจากแผงโซล่าหรือมาจากระบบของการไฟฟ้านครหลวงนะครับอีกธุรกิจหนึ่งก็เป็นธุรกิจ ที่ in trend นะฮะก็คือการ ติดตั้งระบบ ไฟฟ้ารองรับสถานีชาร์จในบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่การไฟฟ้านครหลวงให้ทีม KEN เนี่ย ไปดำเนินการโดยใช้คำว่า Premium Standard นะครับ Premium Standard ก็คือว่าทาง KEN เนี่ยจะไปออกแบบติดตั้งให้เหมาะสมกับแต่ละบ้านนะฮะเราจะมีการเดินสายวงจรที่2จะแยกมิเตอร์เป็นมิเตอร์ลูกที่1หรือลูกที่2ก็ได้
นี่คือคุณจาตุรงค์นะคะท่านรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงท่านย้ำเลยว่าผู้ที่ต้องการใช้บริการโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนนทบุรีรวมไปถึงสมุทรปราการเนี่ยท่านสามารถเรียกใช้บริการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของการไฟฟ้านครหลวงได้คือติดต่อไปได้
อื ม ครับ
24 ชั่วโมงนะคะ MEA Call Center 1330 ติดต่อได้เลย 24 ชั่วโมง หรือว่าติดต่อไปที่อีเมลก็ได้ ken@mea.or.th นะคะ ติดต่อไปได้เลย
ถามมืออาชีพ ถามเคน โอ้โห นี่ภาพลักษณ์อย่างนี้เลยฮะ
นี่ ค่ะ
เคนในที่นี้คือ Key Energy Now นะ
อืม
สี่บริการที่จับต้องได้ บริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่คือเทรนด์ด้วย และ
ค่ะ
บริการเกี่ยวกับ EV นะ EV Charger
อา
อันนี้ใกล้ตัวเลยยุคใหม่
ค่ะ
นะอันนี้คือการไฟฟ้านครหลวงนะยุคใหม่ยุคใหม่
ค่ะ
ภาพลักษณ์โฉบเฉี่ยวเลย